สำบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC ที่ฮักแพงทุกหม่องทุกบ่อนเนาะ มื้อนี้พี่น้องเอ้ย สิไปหาอันซื้อปลา แต่ว่าสอนให้สาวค่ายขับรถไปนำพี่น้อง เบิ่งแหน่ เกิดได้ใหญ่มาสาวค่ายเฮาก็ขับรถมื้อนี้
บ่อนซื้อปลาอยู่บ่พ่อแม่พี่น้อง
มันสิฮอดบ่อนซื้อปลาอยู่บ่ หรือว่าสิถิ่มแข้วกลางทางก็บ่จัก
ถิ่มแข้วกลางทางก็บ่จัก
สาวค่ายบ่เคยขับรถจักเทื่อเด้อพี่น้องเอ้ย
เกิดได้ใหญ่มาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ครั้งแรกในชีวิต
เอาดีๆ เฮียนขับแหน่จักหน่อย พาลูกไปหั้นไปนี่
มันบ่มี เพื่อ มันก็ไปได้อยู่
เพื่อว่ามีผู้ซื้อรถให้ขี่หั้นนะ
โอ้ย ใจดีปะ
เออ ซื้อรถให้ขี่สิได้ขี่เป็น คันรถอันนั้นก็เหยียบคันเร่งในตีนซื่อๆ ก็บิดค่อยก็ไปค่อย บิดแฮงก็ไปแฮงคือกันนั่นแหละ อันนั้นก็ดี คันเป็นแล้วมันบ่ยากดอก เอาดีๆ เด้อ ขึ้นขัวลงขัวได้ลาวเฮานะ
กระโดดขึ้นขัวลงซ้าย ขึ้นขัวลง
เขาสิเหยียบคอได้ ขึ้นขัวลงขัว เฮากำลังสิไปอันซื้อปลาเนาะ
สถานปลาบ้านนาบ่อ
เออ เฮาสิไปซื้อปลาอยู่บ้านนาบ่อ ไปถามเบิ่งปลา คันบ่ได้อยู่นาบ่อ เฮาก็สิเข้านาโมงเนาะ เฮาสิไปอันถามเบิ่ง สิเอาประมาณ 4-5 โลแหละเนาะพี่น้อง เดี๋ยวไปพ้อกันอยู่บ้านนาบ่อเลยเนาะพี่น้อง อ่ะ ถามหาไปโลดแล้ว เฮือนอีตากิโต เราอยู่ทางใด เออ วันอาทิตย์นี่แหละ เขาจะมารวมเป็นเฮือนเป็นซานเลย อายบ่ ได้บ่ ไปแซงเขา โอ้ย มึงขับดีๆ นะ กูย่านตายเด้อ กูลืม กูลงเว้าแต่เขาเอาได้ดี
เดี๋ยวไป
แซงก็เริ่มเลย
ตัวเองนี่ไปกับคนบ่เคยขับ
โอ้ย พี่น้องเอ้ย ขอปิดกล้องเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย บ่ทันได้ปิดดอก ยังไปพ้อกันอยู่นะ บอกพี่น้องว่าผิด พี่น้องเอ้ย รถเกิดอุบัติเหตุ หมุนแอมยามเหรอ สิไปซื้อปลาเฮือนพ่อใหญ่กิโตนี่ รถเขาหัวนี่หมุนเลยนี่นะ
เออ เอามา เอามา ปลาสองสอบ เอามา 12 สอบ
นี่สอนมันขับรถครั้งแรกนี่นะ ให้มันขับ
เบรก เบรกกับบ่เบรกแล้วทางนี้
มันอันเคิม ปลาโทษพี่น้อง รถหมุนแล้วพี่น้อง รถเจ๊โบหมุน สาวค่าย สาวค่ายขับรถเข้าฮั้วพี่น้องเอ้ย
หมุนแอบแยบตายแล้วหาเงินใช้ไปซ่อมรถบาดนี้
สิเอาเงินใช้ซ่อมรถบาดนี้ ตาย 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 ตาย
ทางตากะหมุน อันนี้กะหมุน แล้วก็จังว่าแล้ว
เบิ่งผู้มาซอยเอารถออกแต่ฮั้วพี่น้องเอ้ย ขอบอกขอบใจหลายๆ <laughs> มาแป๊บเดียววีดผู้
ตามเขาเรียบร้อย อันนี้ก็แตก
<laughs> เฮ้ย เอ็งว่าเฮานี่สิ กูว่าเฮานี่สิมีบ่อนเจ็บอยู่
มันเจ็บอยู่
ห้วย มื้ออื่นนี่เฮาสิเจ็บ เฮาต้องไปซักยาสุขศาลาจังมื้อ
คนน่ะก็บ่เจ็บ
เออ อย่าเว้า
บ่ บ่ได้
จักแหละ
เออ บ่ได้ถืกอะไรเฮ้ย
เนาะ บักแฮงๆ หนึ่ง แนวใดก็ไปซักผู้ละเข็มจังเมือ ไปซักยาผู้ละเข็มจังเมือบ้าน
เอาไปไปไปกันสิ เอาไปก็ไปไป
พี่น้อง ตาย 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 ตาย
เอาแล้ว เอา
หัวเขาเจ้าจนหมุน มันก็บ่ทันแล้วเฮ้ย บาดมันสิลง มึงผัดบิดแฮงบาด ก็คือแนวนี้แหละ
แล้วเพิ่นจังบิด
ห้วย อันมือเฮาครั้งแรกมันบ่ฮู้ มันเวลามันสิเป็นนะแนวนี้แล้ว ข่อยก็เป็นแฮงได้ พี่น้องเอ้ย
เสียดายโลดอีห่ามึงเอ้ย
อุบัติเหตุเกิดได้ทุกที่ เขายังว่านี้แล้ว ความตายแค้นคอสะบัดยาง คือว่าขับก็ค่อยๆ ไปถึงบาดสิเป็น เพราะว่าแฮงบิด
แฮงกระตับเขาก็
เอ้า ทางนั้นก็ดี นี่พี่น้อง มันเข้าในนี่หัวอัน ค่าลักหัวคันนี้นี่ คันสั่นนี่สิไปฮอดพุ้น
สิไปฮอดเฮือนเขาเจ้าพุ้น
เซ็ตดูตามหัวเขาเจ้า
บ่ เข้ามาในนี้ เขาว่าสิเลี้ยวเข้ามานี้
มันว่าสิเลี้ยวนี้นี่ แต่บ่นสัตว์ที่ ตายพี่น้องเอ้ย บุญแต่ไม้บ่เสาะแข้งเสาะขา
บุญแน่แต่บ่ลบอีพร้อมไปแล้ว ยังจึก
คือจะรถขาวๆ แล่นทางใดก็เริ่มโลด
เออ
จะตำละหัวหลังไหน
อันเด้ นี่เด้ นี่ เขาก็ต้นลอมวันนี้พอดีละหัวเขาเจ้าหัก
นี่เด้ รถเฮาก็ตำหัวนี่
ไปแล้วรถมันบ่เพ
บ่เพแน่เจ้า มาเบิ่งในทางหน้านี่บ่ได้ยัง หมุนหมดเลย
แหบทางหน้านะ
มาโทษ
<laughs>
ตาย
มันขาดเลยได้เนาะน่ะเนาะ
โอ้ย ขาดแล้วมันก็ได้ใส่ ก็ได้ใส่ใหม่เลย ตาก็ไปบ่ตา บ่ตาย ลักหัว เฮาหัว
มันถือ มันตำฮาวหัวเลย มันก็ลุลงเลยแล้วก็ แล้วว่าเอาไม่เฮ้ย เอาไม่เฮ้ย ก็บ่เอานำ
หอยมันเวลามันเกิดมันเอาบ่ทันได้เนาะ
ไปเยอะจังเลย บ่แฮงเนาะ
บ่แฮง มันผัดขับรถบ่เป็น เฮาก็สอนมันขับหว่างมานี่
โอ้ย มันจะแม่นไปแล้ว โรงเรียนขับ
เฮียนขับ
บ่ทันรู้จักว่าวิธี
ก็เลยโง่บ่เป็น
บัดพ่อมันสิลงแท้ๆ แล้วมันเอาไปบ่เป็นบาด
แห่งอันบาดสิลงไปแห่งบิดบ่
คือว่าผ่อนในมือเพิ่นยังแห่งบิดไป
อันนี้แหละ อันผัวอายึงอันลาเป็นน่ะก็แนวนี้แหละ
นี่แหละกูใจลบกูบ่กล้าเห็นดอก
เบรกเบรกก็มันโลดสะเงิมหมดเนาะ
ก็ลืมแล้ว ลืมว่าเบรกกูแล้วตอนไปก่อน
ลืมฮอดเบรก หากสู่คนดอก คันเฮียนขับรถนะมันต้องมีแนวนี้แหละ เพื่อสิเป็นรถนะ
นั่นแหละ ไปไป
หากก็บ่เคยสาหัสปานนี้จักเทื่อ
มันบ่เคยสาหัสแล้วมันล้ม อันนี้มันบ่ล้ม มันสักขลักหัว
คันล้มก็สิเจ็บอยู่เนาะ เนาะ
อันนี้มันสักขลักหัว
ล้มมันสิไถไปอีก
ขี่ไปซื่อๆ มันก็สิบ่ล้ม
โอ้ ก็มันไปโดนขึ้น
ปาดโธ่ เฮาสิฮอดไปเอาปลาอยู่บ่บัดนี้
สิได้ปลามาเฮ็ดบุญอยู่บัด
รถเกิดอุบัติเหตุชนเสาหลักหัวหมุนแอบแหยบ
บ่ได้เจ็บบ่จัน
จักตอนนี้บ่รู้สึกเจ็บ มันก็ว่าสิเจ็บขาอยู่บ่จัก
มันหมุนทางหน้าเนาะ เจ้าสิไปไสกันยัง
สิมาซื้อปลาสอนมันขับรถวางมานี่
บัดมาฮอดนี่เอาเฮ้ยรถบ่ ไปไปพอบ่ะ ก็พากันมา มาเลี้ยวเข้าบ้านบัดเขาพี่จ้านอนบ่ออกพี่จ้า
โค้งโค้งพอดีเลยจะใช่เนาะ
เออ
ตัดโค้งสัตว์เขาพุ่นเลย ลักหัวเลย
สัตว์เขาลักหัวเลยซะบ่ออกซะ
โอ้ย พี่น้องเอ้ย ปลาอยู่เฮือนใดก็ปลา
นี่
นี่
เราซอยดึงโหลดนี่
โอ้ย คันแม่นจอดอยู่หั่นก็บ่เป็นหยังมา เฮาคิดว่าเลยไปทางพี้
เด้ผักกระตูก็มี
สิมาซื้อปลาได้เดียวนี่น่ะ
น่ะ อันนี้ปลา
ปลาเบิด
ปลากะเบิด รถกะตำหัวเกือบสะมัว
โอ้ย ตายแล้ว
ข่อยก็แวว
ซวยขนาดเลย
บ้านนั้นนะบ่ รถตำละหัวตาหมุนแอบแอบ
มันบ่แต่ตาแล้วนี่มันเสื้อผ้าหน้าแพรมานำ
มันเข้าละหัว
ได้ยินบ่ ห้องบักแห้งๆ หนึ่ง ในระหว่างมันสิตำมันแห้งเบิ้นแห้ง
เข้าอันละหัว
เฮ้ย แบบเบิดไปเลยเนาะ
เออ มันเฮิมเด้
เย็นรถขาวๆ มาเสียงเข้า
อ้าว เจ้าฮู้บ่ไผขับนะ ข่อยเป็นคนขับ <laughs> มันสิเลี้ยวเบิ่งทาง มันสิเลี้ยวเบิ่งหยังแล้ว สาเขาละหัว
ยังบ่ทันได้ซื้อปูซื้อปลาซ้ำ
ปลาก็ยังบ่มาซ้ำ
ปลาก็พันมา เฮิงบ่ปลามาน่ะ
ไปทางใดเลย
จักไปทางใดเลย
บ่ได้เจ็บ
เด้ ส้นหัวเขาเจ้าจนหมุน
บ่ได้ล้ม
บ่ได้ล้ม มันเข้า
บ่ได้เจ็บบ่ซะ
มันสิล้มบ่ มันคาละหัวโลดหมุนคาที่
โหลดจนหมุนทางหน้า
มาดังยังยืนอยู่ในบ้านนาบ่อนแล้วหากเอาแล้ว
มันเลี้ยวบ่ได้บ่จังหวะไปตามเจ้ามาทางใด
ซื้อปลา
โอ้ย เฮียนขัดให้มาสอนมันขับรถ ปกติน่ะข่อยขับ
ปลานิล ปลานิล
มามื้อนี้เลย เฮ้ย ลองขับเบิ่งดูเฮ้ยว่ะ ไปไสจังบ่ยากว่ะ
จักมันบ่มีสัมปลา
เนาะ มาแต่ทางเทิงพุ้น
โอ้ย มานี่สิข่อยกายไปหนี
ไปถามว่าเฮือนในไสเฮือนขายปลา
กายซะเฮือนขายปลา จอดแล้วเขาเจ้าล่ะอยู่ทางลุ่มแล้วพากันกลับมา มาน่ะเอิ้นถามลาวอยู่ ลาวว่าอยู่นี่แหละ ลาวว่า คือว่าเลี้ยวนี่แหละ ก็พากันเลี้ยว
ซอยแรกแล้วว่ะเนาะ เฮาก็เลยว่า ซอยนี่ก็เลี้ยวเข้าไปแถวนี้ว่ะ มันบ่เลี้ยวซะ บัดนี้มันสัดเขาละขัว
ใครอยู่คนบ่เจ็บ
ก็สิฮู้สึกเจ็บอยู่เด้อ เพราะว่าแก่ขาเนี่ยอยากให้รถหยุด
อันแทนที่สิกำนำกัน บ่กำไปแก่ขา
แนวใดก็ไปฉีดยาอยู่สุขศาลาก่อน เฮาจังเมือเฮ้ยเอ้ย กันไว้
แม่น
ว่าบ่เจ็บ บัดแล้วมันเจ็บได้เนาะ
ย่างนำโลด
ตอนนี้น่ะเพิ่นเจ็บ
มันก็สิเจ็บอยู่บ่
บ่ ย่างนำโลด
เชื่อว่าตามนั้นตามนี้
เฮาบ่ทันเจ็บเด้
รถจนหมุน
ตำ เพราะว่าข่อยก็ครึ่งโต ข่อยก็อยู่ที่ แต่รถน่ะมันตำ
รถนั่น อันรถนั่น
รถน่ะมันคาอยู่แล้ว
โพดบ่เห็นบ่จัก
ป้ายก็มันน้อยโพด เอาป้ายใหญ่ๆ แน่
หาสิเมือได้อยู่แล้วว่าเนาะ
เมือบ่ได้ก็ไปหาสร้างทำหน้าจังเมือ โทรให้แม่ โอ้ย แม่จันก็เอาเมือบ่ได้
พาไปหาสร้างยัง ปาไว้ซะก่อน มันสิช่วยเฮ็ดเวียก
จันก็สิเอาปลาเมือบ่ได้
เฮาเด้ซะ เฮาสิไปย่าง หรือเฮาสิเฮ็ดแนวใด มื้อแลงจังย่าง
โอ้ย จักสิย่างยังบ่ได้เจ็บ
โอ้ บังอาจ มึงเบิ่งดู รถขนาดยังรถยังสาหัส
มันลักคู่
บ่อยากย่างก็ซักยาไว้ก่อน
ซักยาเนาะ
ไป
ยามมื้อแลงก็ดังไฟย่างหน้อยหนึ่ง ก็ซักก็ขึ้นแต่วัดจังไปย่าง เอาหีดมันเด้อ ยันตายเนาะ
ยานตาย
โอ้ย พี่น้องก็ยังบ่ได้ปูได้ปลาซ้ำ รถหมุนกลางทางเลย เอาคนไปอันสุขศาลาก่อนบาดนี้
เพิ่นสิไปหาปลาได้ 9 โมงกว่า
ก็แม่นอันนั้นหัวเข่าถอดตำกับอันนั้นนั่นห้วย กับลากหัวนะ
มันผักบ่ตำพอดีมัน
มันคาปีก
มันคารถเนี่ยมันเข้าไปจังซี่ ข่อยก็นั่งอยู่จังซี่ แม่นบ่ มันก็
เออ บ่ได้ปลามานั่น
ถือแต่รถ
จักสิเบิดจักพันเนาะ
จักสิเบิดจักพัน
รถอันนี้เพิ่นมีแต่อะไหล่แพงๆ ได้ โอ้ย ใจหายใจคว่ำพี่น้องเอ้ย บุญแต่บ่ตาย
บุญแต่บ่ตาย
ตาย ตาย ตาย
หาบ่ได้ดอก
เฮิงบ่ พอซุมข่อยพาเอาปลาไปเฮ็ดให้อันก็ เฮ็ดให้มันทันเพล
ไปทาน ย่านบ่ทันเพล มันสิสว่าง
ส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ย
อยากได้จัก 4-5 โลนี่แหละ
เท่านี้ก่อนพี่น้องเอ้ย สั่นยังบ่เซาสั่นอยู่
ใจน่ะอยู่
ใจตอนนี้ยังบ่หายสั่นอยู่พี่น้องเอ้ย มันเกิดขึ้นไวแบบบ่คาดคิดคาดฝันว่าสิเป็นแนวนี้ บาดมันสิตำมันแฮ่งบิดไว
ยังมานะยังบ่ได้เห็นนะ ซุมเจ้าอยู่นี่นะ ได้เห็นแต่ได้ยินแต่เสียงตำแล้วกัน เห็นขี้ดินควันอุบๆ เนี่ย ว่าแล้วเห็นนั่น ผัวสเปรมย่างมาแล้วเห็นเสื้อลาว เห็นดึงอยู่เงี้ยละเงี้ย
เอาสองคนดึงบ่ออก
ดึงเอารถออก รู้สึกเจ็บก็รู้สึกเจ็บก่อนเดียวหัวเข่า
นั่น
หัวเข่ามันเหน็บ
ผู้นี้อยากรู้สึกกกขาไปเลย
หัวเข่ามันเหน็บลงเนี่ย เป็นแบบรถไปข้างหน้า
โอ้ย เท่านี้แหละพี่น้องเอ้ย ผู้ใดใจดีก็โอนเงินมาซ่อมรถให้อันเจ๊โบกับสาวขายนี่เด้อ
ขายกันแป้งรถเด้อพ่อแม่พี่น้อง
ก่อนอื่นก็ต้องลากสังขารตัวเองไปสุขศาลาก่อน <laughs> ไปไป
พากันไปเบิ่งปลาบ้านนาบ่
เจ็บจนสิตายพี่น้องเอ้ย เจ็บจนสิตายก็ยังลากสังขารมาเอาปลา เจ็บจนสิตายกะสู้เอาเหตุภารกิจตัวเองให้มันแล้ว ให้มันเสร็จสิ้น
4 โลก็ได้ เอา 4 โลก่อน
เฮาจั่งสิเมือส่วนโต ตายก็มันตายในหน้าที่ไปเลยเนาะเฮ้ยเนาะ
เฮ็ดเวียกให้มันแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เจ็บอยากตายก็ลากสังขารมาฮอดป่าพ่อแม่พี่น้อง
บ้านที่มันเกิดอุบัติเหตุนะบ่มีเนาะ ปลาบ่มี เฮาเลยมาอีกบ้านนาโมง เฮาทีแรกเจ๊โบน่ะบ่อยากมาเลยนะพี่น้องเอ้ย อยากไปสุขศาลาหาหมอ แต่ว่าผัดทางวัดผัดคือสิรอถ้ากินเนาะ
ย่านบ่มีกับข้าวอัน
ย่านบ่มีกับข้าว
เฮ็ดเลี้ยงพ่อแม่พี่น้อง
เฮาก็เลยอดทนกัดฟันสู้ อันกัดฟันอันทนมา ลากสังขารมาเอาปลา
บ่แม่นบ่เจ็บเด้อพ่อแม่พี่น้อง เจ็บ เริ่มเจ็บมาแล้วเด้อ
แม่นเจ็บ นี่คุณ
เจ็บสันหลังนะเจ้า
เจ็บสันหลังมัน เออ มันครึงหั้นเด้เฮ้ย หัวเข่าก็เจ็บ มื้อนี้เจ็บส่ำนี้ มื้ออื่นเจ้าสิไปบ่ได้บ่จ๊ะ 4 โลบ่เฮ้ย
5 โล 5 โล 5 โล โลละ 85
เป็นเท่าไหร่
หารดู 5 โลนะ ได้ปลาแล้วพ่อแม่พี่น้อง 5 โล
400 เท่ากับ
425 บาท
เอาแต่ 420 เนาะ
<laughs>
ลดให้แล้วก็ได้กินได้ 5 บาท 425 บาท ຈ່າຍຄ່າປາພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ.
ຂໍຕໍ່ລົງມາໜ້ອຍໜຶ່ງ ແມ່ຄ້າເຫຼືອກຕາໃສ່ເນາະ.
ເລື່ອງຂອງເລື່ອງຄືຕໍ່ເພິ່ນແລ້ວຫັ້ນນະ.
ເພິ່ນຫຼຸດໃຫ້ແລ້ວ.
ຈາກໂລ 90 ເພິ່ນຫຼຸດໃຫ້ໂລ 85 ແລ້ວຍັງໄປຕໍ່ອີກ 5 ບາດກໍໄດ້.
ໄມ່ເສຍກໍຢາກຕໍ່ລົງ.
ເປັນ 500 ເນາະ.
ເພື່ອຊິໄດ້ປາເມືອເຮັດບຸນທຳທານນີ້ເກືອບຕາຍພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ.
ເຈັບຂາພີ່ນ້ອງ ເຈັບ
ສະໂບປວດຂາ.
ຂອບໃຈເດີ.
ຈັກຊິໄປຫາເງິນໃສມາສ້ອມລົດບາດນີ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຊ່ອຍເຫຼືອແດ່ເດີພີ່ນ້ອງ.
ຊ່ອຍເຫຼືອແດ່ເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ຜູ້ໃດມີເງິນກໍໄດ້ ຜູ້ໃດ FC ໃຈດີກໍຊ່ອຍເຫຼືອສາວໂບແດ່.
ຊື້ຄັນໃໝ່ໃຫ້ກໍດີ.
ບໍ່ ກໍບໍ່ເລີນ ແຕ່ມັນຫາກປວດ.
ບໍ່ຮູ້ວ່າມັນຊິເລີນຫຼືບໍ່ເລີນ ມັນຢູ່ໃນ
ມັນຢູ່ໃນສົງເນາະ.
ຕຳກັບລົດເລີຍເນາະ.
ຕຳກັບລົດກັບຫົວ.
ເມື່ອຍລະຍາກ.
ຊິເອົາປາເມືອກ່ອນພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ຊິໄປປະໄວ້ຢູ່ວັດ ແລ້ວສາວໂບກັບສາວຂາຍກໍຊິພາກັນເມືອສັກຢາ ແລ້ວກໍຊິໄປຍ່າງໄດ້ບາດນີ້. ຈັກໃຜລະຊິມາຍ່າງ ສາວຂາຍກັບສາວໂບ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຂໍຈົບຄລິບພຽງເທົ່ານີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ.
ແມ່ນ ພໍ້ກັນໃໝ່ຄລິບໜ້າ.
ສະບາຍດີ.
ຄັນມີຜູ້ສົງສານກໍຢ່າລືມເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ສ້ອມລົດຊ່ອຍເດ້
ເນາະ.
ກົດຕົວໃດລະບາດນີ້? ຕົວກາງບໍ່ເຮີ້ຍ? ບໍ່ເຮີ້ຍ.